คือผู้แนะนำพี่สิริพรมีชีพค่ะ โค้ชคุณหนึ่งข้างหลังค่ะจากอยุธยาค่ะ
สวัสดีค่ะสุสุดาเดชวัฒนาโกมลนะคะแม่หอมนะคะเอ่อผู้แนะนำก็คือ โค้ชโตค่ะ แล้วก็ภายใต้สายงานโค้ชซูเจินกับโค้ชลีค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อกาญจนาเนตรสมบัติผลนะคะ โค้ชลิลลี่เป็นผู้แนะนำนะคะ อยู่ภายใต้สายงานของโค้ชซูหนิงและโค้ชซูเจินค่ะ
อ่ะนะฮะผมขอไฮไลท์นิดนึงนะฮะด้านบนนี้สาวน้อยอายุน้อยร้อยล้านของเรานะฮะขออนุญาตแม่หอมครับขออนุญาตแม่หอมนะนะฮะนี่เป็นดาวเด่นของเรานะดาวเด่นของเราอ่ะแม่หอมขออนุญาตแม่หอมถอดหน้ากากนิดนึงนะฮะให้ทุกคนได้เห็นความนะฮะ นะฮะแม่หอมสวยไหมฮะ สวยนะผิวพรรณดีมากเลยรู้ไหมฮะ เจ็ดสิบสามแล้วนะฮะเจ็ดสิบสามแล้ว อายุปูนนี้ถ้าเป็นนะฮะ ปู่ย่าตายายของเราอยู่ที่บ้านใช่ไหมฮะเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานแล้วนะฮะแต่วันนี้แม่หอมนะฮะไม่อยู่บ้านเฉยๆครับมองเห็นโอกาสของตัวเองพาตัวเองมาประหยัดโทรศัพท์แล้วก็สร้างรายได้ภายในเดือนเดียวเท่านั้นครับรายได้ สามหมื่น บาทครับ อ่ะขอบคุณนะฮะทั้งสามท่านเลยนะฮะแซ่บไฟทั้งสามท่านดาบใหญ่ของความสำเร็จของเรา และตำแหน่งต่อมา ผู้มีรายได้ ห้าหมื่น บาทต่อเดือนขึ้นไปครับตำแหน่งเจครับเรียนเชิญเจครับ เชิญโอ้โหเจเยอะมากๆเลยนะ เยอะมากเยอะมากครับอ่ะทั้งหมดนี้ทั้งหมดนี้ผมรู้จักหมดผมขออนุญาตแนะนำเลยแล้วกันนะจะได้ไม่เป็นการเสียเวลานะฮะนะท่านแรกนะท่านแรกฝั่งนู้นเลยเอาเริ่มจาก lady first นะสาวสวยของเราโค้ชตุนีสุภาพเมสี และท่านต่อมาครับโค้ชพี่เปิ้ลนะครับ ต่อมานะฮะ โค้ชพี่นีน่า และท่านต่อมาครับโค้ชพี่เล็กธีรวัฒน์ครับ และจากไอ้หนุ่มเมืองเพชรโค้ชพี่รุ่งนะฮะโค้ชพี่รุ่งของเราพี่รุ่งรัก ไอ พี เอส หมดใจนะสโลแกนสโลแกนและท่านสุดท้ายนะโค้ชเสียงหล่อของเราโค้ชพี่จี นะนี่คือนะครับผู้ประสบความสำเร็จตำแหน่งเจ็ดมีรายได้มากกว่า ห้าหมื่น บาทขึ้นไปนะครับและและวันนี้นะฮะอ่ะนำสองท่านนะโค้ชพี่จีและโค้ชพี่เปิ้ลนะฮะเป็น คู่บารมีกันด้วยนะฮะสามีห้าหมื่นภรรยาห้าหมื่นเดือนหนึ่งเท่าไหร่ฮะ แสนนะฮะหนึ่งแสนเรียบร้อยแล้วขอบคุณครับขอบ คนเจทุกท่านนะฮะ และตำแหน่งต่อมาเป็นตำแหน่งที่ผมเชื่อว่าหลายๆคนก็ปรารถนาคือเราอยากมีได้หกหลักต่อเดือนใช่ไม่ใช่ หลักแสนนะรายได้หลักแสนนะ นะฮะแล้ววันนี้คนที่มีรายได้หลักแสนต่อเดือนขึ้นไปครับอยู่ในตำแหน่งรูบี้ โอ้โหนะฮะวันนี้ผู้ประสบความสำเร็จนี่ import มาจากอินเดีย นะฮะอ่ะท่านแรกนะท่านแรกของเรานะฮะนะท่านแรกของเรานะครับโค้ชพี่หนูชยานิสาพุ่มพวง นะพี่หนูนะครับพี่หนูต้องบอกว่าเป็นคู่บารมีของโค้ชพี่รุ่งด้วยนะฮะสามีห้าหมื่นภรรยาหนึ่งแสนรวมกันเป็นเดือนเท่าไหร่แสนห้านะฮะโอ้โห แล้วก็อีกท่านหนึ่งนะฮะเดี๋ยวขออนุญาตท่านแนะนำตัวก่อนแล้วกันนะฮะ
ค่ะก็สิริพรคืนชีพนะคะเอ่อโค้ชอยู่ภายใต้โค้ชคุณหนึ่งนะคะ ก็จากอยุธยาค่ะ
อ่านี่คือโฉมหน้านะครับมนุษย์เงินแสนของเรานะครับทั้งสองท่านขอบคุณครับขอบคุณครับ และตำแหน่งต่อมาครับผู้มีรายได้ มากกว่าหนึ่งแสนบาทติดต่อกันนะฮะต้องติดต่อกันด้วยนะครับไม่ใช่แสนธรรมดาคือแสนติดต่อกันสามเดือนเป็นตำแหน่งเฮ้ เรียนเชิญนะเรียนเชิญนะฮะเธอของเรานะวันนี้นะสาวสวยแห่งเมืองตะวันออกนะครับฉะเชิงเทราโคพี่รักธัญพรธรรมเส นะอ่าชมหน้านะครับอ่าถอดหน้ากากแล้วก็ให้เพื่อนๆถ่ายรูปนะฮะวันนี้เรามามีเธอมาหนึ่งเดียวเลยนะวันนี้ก็พาทีมงานองค์กรนะครับต้องบอกว่าเป็นหญิงแกร่งภาคตะวันออกของเรานะครับเป็นถึงดีกรีนะครับผู้ประกอบการที่นำเข้าเมล็ดพันธุ์ที่ใหญ่ที่สุดแห่งภาคตะวันออกนะครับแต่วันนี้ตัดสินใจปิดกิจการมาทำ Top Up นี้ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขอบคุณครับขอบคุณครับที่รักครับขอบคุณครับโอ้โหดีกรีไม่ธรรมดานะฮะลงทุนเป็นสิบยี่สิบสามสิบล้านแต่วันนี้ขายกิจการเพราะเศรษฐกิจมันบีบบังคับแต่วันนี้มามีอิสรภาพของชีวิตกับ Top Up Service นะทุกคนนะ นี่คือสิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงชีวิตของผู้คนมากมายและตำแหน่งต่อมา ตำแหน่ง นะฮะผู้ที่มีรายได้หนึ่งแสนบาทติดต่อกันหกเดือนขึ้นไปตำแหน่งเอ็มมาลอน อ่ะถอดหน้ากากหน่อยโชว์ความสวยความหล่อนะฮะนะท่านแรกเลยนะท่านแรกขออนุญาตแนะนำนะ